สวัสดีครับ พบกับคลิปจากช่อง FPL by Twin Devil กันเช่นเคยนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการวางแผนในช่วงที่สำคัญสุดๆนะครับ ก็คือช่วง 4 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ รวมถึงมาแนะนำนักเตะที่น่าสนใจในแต่ละตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวเลือกกัปตันทีมนะครับในวีคที่ 35 นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มารีวิวนะครับ บอลที่เตะกันไปในช่วงเกมวีคที่ 34 ที่ผ่านมานะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นะครับ ก็คู่แรกนะครับก็คือลิเวอร์พูลนะครับก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะสเปอร์ไปได้ 4-3 นะครับ โดยนัดนี้เรียกว่ามีดราม่าซ้อนดราม่านะครับ ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยออกนำ3-0นะครับ ตั้งแต่ช่วง 15 นาทีแรกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาโดนสเปอร์ตีเสมอ 3-3 นะครับ ในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ จากริชาริซอนนะครับ ซึ่งเป็นเด็กเก่าของเอเวอร์ตันคู่แข่งนะครับ แต่ว่าดราม่าที่ซ้อนกันก็คือ ในช่วงที่สเปอร์ช่วงที่ลิเวอร์พูลเขี่ยบอลนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูชัยนะครับ จากความผิดพลาดของลูคัสมูล่านะครับ ที่ส่งบอลคืนหลังนะครับ แล้วก็ทางดิโอโก้โจต้านะครับ ก็ยิงประตูเข้าไปทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเอาชนะสเปอร์ไปได้ 4-3 นะครับ โดยในนัดนี้เนี่ยโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ก็มียิงจุดโทษเข้าไปด้วยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ซาร่าก็ยิงจุดโทษพลาดไป 2 ลูกนะครับ ถัดมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีในบ้านนะครับ เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 1-0 นะครับ ได้ประตูจากบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับ ที่ยิงซ้ำจากการยิงของแรดฟอร์ดเข้าไปนะครับ โดยนัดนี้แมนยูก็มีคู่เซนเตอร์ก็คือลุคชอนะครับกับลินเดเลิฟนะครับ ซึ่งนัดนี้ลินเดเลิฟเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็คือคู่คืนวันอังคารนะครับอาร์เซนอลนะครับ ทีมที่อยู่ในกลุ่มบนของตารางเนี่ยนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 3-1 นะครับ ได้ประตูจากมาร์ตินโอเดกาด2ลูกนะครับ แล้วก็กาเบรียลเฮซุส1ลูกนะครับ ซึ่งในนัดนี้กรานิตชาก้าเนี่ยได้แต้มจากการแอสซิสต์ถึง3ลูกนะครับ จากการเปิดบอลให้โอเดกาด2ลูกนะครับ แล้วก็ ยิงไปโดนบล็อกนะครับ ก่อนที่เฮซุสจะยิงซ้ำเข้าไป1ลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับ ส่วนเชลซีก็ได้ประตูจากมาดูเอเก้นะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ ถัดมานะครับในช่วงคืนวันพุธนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไปได้ 1-0 นะครับ ก็ได้ประตูจากจุดโทษของโมเฮดซาร่านะครับ ยิงประตูเข้าไปลูกเดียวนะครับ ก็เอาชนะฟูลแลมไปได้นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ คืนวันพุธเหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 3-0 นะครับ ซึ่งทั้ง3ลูกเนี่ยได้ประตูจากครึ่งหลังทั้งหมดเลยนะครับ ในนัดนี้ก็หนึ่งในนั้นก็คือประตูจากเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ซึ่งเขาก็ยิงบวกประตูได้อีกนะครับทำให้ ตอนนี้เขายิงประตูไปแล้ว 35 ลูกนะครับ ทำลายสถิติตลอดกาลนะครับของอลันเชียเรอร์แล้วก็แอนดี้โคที่ทำไว้ 34 ประตูนะครับ ซึ่งตอนนี้ ฮาแลนด์เองเนี่ยก็ยังมีเกมในมืออีก 5 เกมนะครับ ก็มาดูว่าสถิติสุดท้ายแล้วเนี่ยของฤดูกาลนี้ฮาแลนด์จะจบด้วย กี่ประตูนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเลยนะครับไบรตันนะครับเอาชนะแมนยูไปได้1-0นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ โดยจริงๆเนี่ยเกมมันเหมือนจะจบไปแล้วนะครับ ก็แต่แล้วไอ้ลูก corner ลูกสุดท้ายเนี่ยนะครับปรากฏว่าลุคชอนะครับไปเผลอทำแฮนด์บอลนะครับกลางมือขึ้นมานะครับ ก็เป็นจุดโทษนะครับ แล้วก็ แม็กกาลิสเตอร์นะครับก็ยิงประตูเข้าไป1-0นะครับ ก็ทำให้ ไบรตันเอาชนะแมนยูไปได้1-0นะครับ ถัดมาเข้ามาถึงเรื่องแฟนตาซีของเรากันนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเรื่องตัวเลือกกัปตันทีมนะครับ ข้อมูลนี้ได้จากทางทีมทาง FPL Update and Tip นะครับ ตัวเลือกกัปตันทีมนะครับสำหรับหมื่น คนที่เป็น top 10,000 คนเนี่ยนะครับ ก็เลือกเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเกือบ 97% ก็เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอีก 3%เนี่ยก็เลือกซาร่านะครับ ซึ่งทั้งฮาแลนด์แล้วก็ซาร่าเนี่ยใน double game week ก็ยิงประตูได้ คนละ 2 ประตูนะครับ แต่ว่าซาร่าเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นกองกลางเขาก็จะได้แต้มมากกว่านิดนึงนะครับ ส่วนอีก 0. <laughs> เรียกว่า 0.11% นะครับ 0.11% ก็เลือกแรชฟอร์ดนะครับ ก็มีแค่ assist นะครับ ส่วนทั้งหมดเลยเนี่ยของแฟนตาซีเนี่ยครับ 67% ก็เลือกฮาแลนด์นะครับ รองมาก็เป็นซาร่า 9%แล้วก็แฮร์รี่เคนประมาณ 3.8% นะครับ ก็เรียกว่าคนที่เลือกซาร่ากับ ซาร่าหรือว่าฮาแลนด์ก็ทั้งสองคนนี้ก็ไม่ทำให้คนที่เลือกเนี่ยผิดหวังนะครับ ถัดมานะครับ ก็มาดูสถิติต่างๆบ้างนะครับ ตอนนี้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ จากการที่เขายิงประตูต่อเนื่องกันนะครับใน 5 นัด ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ตอนนี้เขาได้แต้มไปแล้วเนี่ย 257 แต้มนะครับ ในเกมแฟนตาซี ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำแต้มได้มากที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ ก็ทำลายสถิติของเควินเดอบรอยน์ที่ทำไว้ 251 แต้มนะครับ ในปีฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับ แต่ว่าในฤดูกาลนี้ฮาแลนด์เนี่ยทำไปแล้ว 257 แล้วก็ยังเหลือเกมในมืออีก 5 นัด ก็มาดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับคิงแฟนตาซีของเรานะครับ ก็เขาต้องการแค่ 4 แต้มเท่านั้นนะครับ เขาก็จะทำแต้มเกิน 200 แต้มนะครับ ในช่วง 6 ฤดูกาลล่าสุดนะครับ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ แล้วก็คือเขาก็เรียกว่าคงเส้นคงวามาตลอดนะครับสำหรับคิงซาร่าของเรานะครับ ถัดมานะครับมาร์ตินโอเดกานะครับ จากการที่เขายิงไป 2 ประตูในเกมล่าสุดนะครับทำให้ตอนนี้เขาทำแต้มเนี่ยเกิน 2 หลักนะครับสำหรับแต้ม 2 หลักเนี่ยไปแล้ว 8 เกมด้วยกันนะครับ ซึ่ง ไอ้แต้มทำแต้มได้เกิน 2 หลักเนี่ยนะครับ 8 เกมเนี่ยนะครับเป็นรองแค่คนเดียวคือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มของโอเดกาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ฟอร์มได้ ดีสม่ำเสมอก็คือสติลนะครับเจสันสติลของไบรตันนะครับ เฉลี่ย แล้วเนี่ยเขาเก็บได้ถึง 6 แต้มต่อ 1 เกมเลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็เขาเก็บได้ถึง 5 clean sheet จาก 9 เกม ก็คือเก็บ clean sheet ได้มากกว่าเกมครึ่งเกินครึ่งหนึ่งนะครับของเกมที่ลงนะครับ แล้วก็เขามีถึง 23 เซฟ แล้วก็ 8 โบนัสนะครับ ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งไปแล้วนะครับของไบรตันนะครับเจสันสติลก็เมื่อวานก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ลูกหลุดเดี่ยวทั้งของแรดฟอร์ดแล้วก็มาซิอัลเขาก็สามารถที่จะออกมาปิดมุมได้ดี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 ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับก็คือ อย่างที่ทราบกันนะครับ ก็คือนัดที่ 2 ของเกม week ที่ 34 เนี่ยนะครับเอเดอร์สันเนี่ยไม่ได้ลงนะครับเป๊ปเขาก็บอกว่าเขาก็ให้พักบ้างนะครับ แล้วก็ คิดว่าเขาน่าจะช่วย เขาเรียกเรื่องของ mentality ของเอเดอร์สันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การที่เขาให้ทางออติก้าลงเนี่ยเพราะว่าเขาก็มั่นใจว่า สเตฟานออติก้าเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มี performance ได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าการให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยก็คือพักเอเดอร์สันบ้างนะครับ เพื่อที่จะ จัดการเรื่องของ mentality ของเอเดอร์สันนะครับ นัดหน้าเนี่ยถ้าเขาไม่แกล้งเราหรืออะไรเนี่ยนะครับ คิดว่าผมก็มองว่าเอเดอร์สันก็น่าจะได้ลงนะครับ ส่วนเควินเดอบรอยน์เนี่ยที่หายไปเลยนะครับในเกม week ที่ 34 เนี่ยก็ เนื่องจากว่าเขามีอาการบาดเจ็บเรื่องกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งเป๊ปก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเรียกว่าเขารู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็เขาก็น่าจะหวังว่าเคดีเดอบรอยน์เนี่ยนะครับน่าจะมีส่วนร่วมใน weekend นี้นะครับ week 35 ซึ่งความเห็นของผมก็มีสิทธิ์นะครับที่เดอบรอยน์จะมีส่วนร่วมในเกม week 35 เพราะว่า เดี๋ยวมันมีนัดกลางสัปดาห์ที่จะเจอกับมาดริดนะครับ การที่ เดอบรอยน์ไม่มี game time เลยเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับในเกมที่จะเจอมาดริดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาคงจะต้องให้เดอบรอยน์ได้ลงสนามบ้างนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ถัดมาที่เกมที่ 35 นี้นะครับ ก็อันนี้ก็ตารางอันนี้ก็เรตติ้งนะครับ ก็คือทีมที่อยู่บนตารางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทีมที่โปรแกรมดีที่สุดนะครับล่างตารางนี่คือหนักสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าที่เราเคยพูดกันนะครับ ก็คือ 3 ทีมนะครับ เรา4ทีมเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า 3 ทีมบนแล้วกันนะครับ 3 ทีมบนนะครับ ก็เป็น 3 ทีมที่มี double game week ใน game week ที่ 37 นะครับ รวมถึงเชลซีด้วยนะครับ ก็คือมีเตะใน game week ที่ 37 ด้วยนะครับ 3 ทีมนี้ก็คือได้ตั้งแต่ไบรตันแมนยูแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ก็คือเป็น 3 ทีมที่ถ้ามองถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลือกเข้ามาไว้ในทีมนะครับ โดยเฉพาะไบรตันนะครับ ถึงแม้เพราะว่าไบรตันเนี่ยจะมีเตะนอกจากแค่เกม week 37 แล้วเนี่ยเขายังมีเกมเตะเบิลในเกมที่ 36 ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า ใน week 36 เนี่ยโปรแกรมจะดูนะครับก็คือไปเยือนหมดนะครับ ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ แต่ว่า ก็คือถือว่าก็มีเตะเต็มเตะในมือมากกว่าคนอื่นเขานะครับ ก็ถือว่าไบรตันอันดับหนึ่งน่าสนใจนะครับรองมาก็เป็นแมนยูแมนซิตี้นะครับส่วนเชลซีลิเวอร์พูลก็น่าสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีแดงเลยนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือนิวคาสเซิลนะครับ เนื่องจากว่า นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับมี double game week ในเกม week 36 แล้วก็ เป็นเกม week ที่เป็นเจอทีมที่ไม่ได้ลำบากมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือไปเยือนลีดนะครับ แล้วก็โอเคแหละ แล้วก็เล่นในบ้านเจอไบรตันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับในการวางแผนใน week 36 เดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอัปเดตเพื่อนๆด้วยนะครับ เราพูดถึงเกม week 35 ก่อนแล้วกันนะครับ เกม week 35 เนี่ย ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับก็คือ มันจะมีโปรแกรมดีๆเนี่ยหลักๆเลยนะมากๆเลยเนี่ยก็คือ 2 ทีมก็คือแมนซิตี้นะครับที่จะเปิดบ้านนะครับแล้วเจอกับลีดนะครับลีดเนี่ยเพิ่งปลดผู้จัดการทีมไปแล้วก็แต่งตั้งบิ๊กแซมขึ้นมา ซึ่งมันก็เพิ่งแต่งตั้งนะครับ แล้วก็การที่เพิ่งแต่งตั้งผู้จัดการทีมแล้วมาเจอทีมอย่างแมนซิตี้เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างจะหนักนะก็ถือว่าแมนซิตี้ก็คือมี fixture นะครับที่ดีนะครับรวมถึงลิเวอร์พูลนะครับที่เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับถ้าเกิด เล่นในบ้านเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่ว่า ทีมเล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ได้ถือว่าแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของลิเวอร์พูลนะครับที่ได้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะครับก็ที่จะสามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับอีกทีมหนึ่งที่ผมมองว่าก็น่าสนใจก็คือฟอร์เรนนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรก็เลยไม่ได้มีดาวเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับก็คือในเกม week ที่ 36 ที่กำลังจะมาถึงนะครับต่อจากเกม week 35 เนี่ยนะครับ ก็ มันก็มีนะว่าทาง expert นะครับของ Fantasy เองเนี่ยเขาก็มีแนะนำว่าเพื่อนๆเองก็ตามก็จะมีคำถามนะครับแล้วก็ expert เขาก็จะมาแนะนำนะครับว่าแล้วในเกม week double เกม week ที่ 36 เนี่ยซึ่ง นิวคาสเซิลเนี่ยมีเกมเตะเบิลนะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ก็นักเตะนิวคาสเซิลคนไหนที่เราควรจะเลือกไว้ในทีมนะครับที่มาบอกตั้งแต่เกม week 35 เพราะว่ามันใกล้จะถึงแล้วด้วยนะครับเผื่อว่าบางคนเนี่ยนะครับเกม week 35 อยากจะเปลี่ยนเลยเนี่ยแล้วก็ เล็งๆนิวคาสเซิลไว้ก็เลยเอามาแนะนำนะครับซึ่ง expert ส่วนมากเนี่ยนะครับ ทั้งหมด 7 คนนะครับเขาเลือก คอลัมวิลสันทั้งหมด 7 คนเลยนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ถ้าดูอย่างเงี้ยก็คือวิลสันเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกอันดับ หนึ่งนะครับสำหรับ expert ที่เขาแนะนำกันนะครับรองลงมาก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับก็คือ 6 จาก 7 เนี่ยก็เลือกอิซักนะครับแล้วก็ทิปเปียเนี่ยนะครับก็ เป็นคนที่เขามองว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าเลือกนะครับแต่จริงๆทิปเปียเนี่ยก็คือผมเข้าใจว่าทุกคนก็น่าจะมีแล้วนะครับก็อาจจะต้องมีไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าจริงๆ ทิปเปียเนี่ยผลงานโดยรวมเขาก็ค่อนข้างจะดีนะถึงบางทีช่วงหลังอาจจะไม่ได้มีแต้มเยอะเหมือนช่วงแรกนะครับแต่ว่าถ้าได้ดูเนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมกับเกมนะครับ มีสิทธิ์อะไรนะมีส่วนในการ ได้ประตูหรือว่าก็ assist แบบพยายามเปิดบอลเข้ากลางประตูไปบ่อยๆนะครับก็ถือว่าแล้วก็เป็นคนเตะ corner ด้วยเตะฟรีคิกด้วยเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้น3คนของนิวคาสเซิลที่น่าจะมีไว้ในทีมเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งก็คือวิลสันนะครับอีซักแล้วก็ทิปเปียนะครับก็วิลสันนะครับ อย่างที่บอกก็คือเขาเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจที่สุดของนิวคาสเซิลนะครับจากที่ expert ของแฟนตาซีเขาแนะนำมานะครับสถิติของเขาเนี่ยนะครับเขามี8ประตูกับอีก1 assist นะครับในช่วง7เกมล่าสุดนะครับก็คือว่า ถือว่าเป็นสถิติที่ดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในช่วงเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือก must have นะครับในช่วง4เกมสุดท้ายของแฟนตาซีที่เล็งๆไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตอนนี้ เพื่อนๆเนี่ยนะครับ อยากจะเปลี่ยนกองหน้าออกแล้วก็จะหากองหน้าที่จะเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยก็คือก็แนะนำไปที่วิลสันนะครับ ส่วนในเกม week 36 เพิ่มเติมนะคือบางคนอาจจะถามว่าแล้วในส่วนของไบรตันเนี่ยควรจะมีใครเลือกใครดีอะไรเงี้ยผมก็ คือผมไม่สามารถตอบได้จริงๆไบรตันนี่ค่อนข้างยากแล้วก็ไม่สามารถอาจจะตอบได้ไม่ตรงทีเดียวไม่ตรงใจทีเดียวนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะมีไบรตันเนี่ยนะครับ3คนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าถามผมผมก็คิดว่าก็คง3คนนั้น3คนคนนั้นไว้นะครับว่าก็คือมี3คนนั้นไว้แล้วก็ไม่ต้องไม่จำถ้าเกิด3คนนั้นมัน perform ดูแล้วน่าจะมี performance ที่โอเคอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะคงไว้นะครับอย่างเช่นบางคนมี มิโตมะมีมาร์ชหรือแมคลิเตอร์เนี่ย2ใน3ของกองกลางนะครับแล้วก็มีคนหลังอย่างเอสซิวินาหรือว่ามีโกอย่างสตีลเนี่ยนะครับผมว่า3ใน5คนอะไรเงี้ยก็ยังได้นะครับก็ยังถือว่าโอเคก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อคิดของไบรตันแล้วกันนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็อย่างที่บอกนะครับก็ไล่มาแล้วกันนะครับวิลสันอิซักแล้วก็ทิปเปียนะครับ โอเคเสร็จแล้วในส่วนของ Fantasy Premier League เนี่ยเขาก็พูดถึงนักเตะนะครับที่ควรจะต้องมีเลยนะครับในช่วง4เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับว่าไอ้นักเตะ must have หรือว่านักเตะที่ต้องมีเลยเนี่ยนะครับ4คนเนี่ยนะครับในช่วง4เกมสุดท้ายเนี่ย4คนนี้มีใครบ้างนะครับคนแรกก็คือมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเหตุผลนะครับก็คือแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับเป็นดาวซัลโวของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ใน4เกมสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาเล่นในบ้านถึง3เกมนะครับซึ่งแมนยูเล่นในบ้านดีมากนะครับแล้วก็ในนัดเยือนก็ไปเยือนบอร์นมัธนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็หวังแต้มจากแรชฟอร์ดได้แทบจะทุกเกมนะครับใน4เกมนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคิงซาร่านะครับซาร่าเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มี potential ในส่วนของกัปตันได้ดีทีเดียวนะเพราะว่าเขาไปเจอทีมที่เรียกว่าไม่ได้หนักมากนะครับก็คือเจอเบรนท์ฟอร์ดเลสเตอร์วิลล่าแล้วก็ซาแธมป์ตันครับเพราะฉะนั้นก็สามารถก็ควรจะต้องมีซาร่าแล้วก็บางนัดเนี่ยนะครับก็มองว่าเขาก็เป็นตัวเลือกที่ดีในตำแหน่งของกัปตันทีมด้วยนะครับ ถัดมาก็คือเทรนต์นะก็คือลิเวอร์พูลเหมือนกันโปรแกรมก็ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ตั้งแต่เทรนต์เนี่ยนะครับเขาขยับขึ้นมาเข้ามาเป็น กองกลางมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ potential ในการที่จะยิงประตูหรือว่าการ assist เนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับก็ได้แต้มจาก attacking return เยอะขึ้นนะครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ควรจะต้องมีในช่วง4เกมสุดท้ายนะครับ ตัวอีกคนนึงก็คือคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็เป็นนักเตะที่ทำแต้มได้มากที่สุดใน แฟนตาซีของฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าทำแต้มได้สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ทำลายสถิติต่างๆนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ใน week ที่37เนี่ยเขามีเตะเบิร์นด้วยนะครับก็คือเจอกับทั้งเชลซีแล้วก็ไบรตันนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือ4คนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆ มีไว้ในทีมแล้วก็ควรจะต้องรักษาไว้นะครับยังไม่ต้องขายนะครับแล้วก็ใครยังไม่มีก็ผมว่าเป็น choice ที่ดีนะครับในการที่จะ มองเล็งๆนะครับที่จะเอาเข้ามานะครับ โอเคนะครับ ส่วนผมเองนะครับมาแนะนำตัวเลือกเขาเรียกว่าอะไรนะผู้เล่นที่น่าสนใจในแต่ละตำแหน่งนะครับของในเกม week ที่ 35 นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตำแหน่งกองหลังนะครับก็มีเทรนต์นะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอย่างเมื่อกี้เกริ่นไปนะครับเทรนต์เนี่ยฟอร์มเยี่ยมมากเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังที่เขาในการปรับตำแหน่งมา เล่นในตำแหน่งกองกลางมากขึ้นนะครับ4นัดสุดท้ายเนี่ยนะครับเขามีถึง3 assist แล้วก็มี1 clean sheet นะครับเรียกว่ามี return ทุกนัดเลยนะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ถัดมาก็คือจอห์นสโตนนะครับอันนี้ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับ4นัดสุดท้ายยิงไป2ประตูกับ1 clean sheet นะครับแล้วก็ <laughs> อย่างนัดที่เจอเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ หรือว่านัดที่เจอฟูลแลมเองเนี่ยเขาก็มีคือเขาว่าตอนนี้เขาเป็น เขาเรียกว่า inward full back นะครับก็คือเหมือนเทรนต์นี่แหละก็คือ เล่นไปตำแหน่งกองกลางตัวรับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกองหลังที่อยู่หน้ากองหลังอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ มีโอกาสที่จะขึ้นไป assist หรือว่าทำประตูได้เรื่อยๆนะครับอย่างเกมในเวสต์แฮมล่าสุดเนี่ยเขาก็มีโอกาสขึ้นไปยิงประตูนะแต่ว่าไปยิงไม่ดีนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมมองว่าสโตนเนี่ยด้วยค่าตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตูแล้วก็ assist ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อย่างเดียวที่น่ากังวลคือ เรื่องของ game time นะครับคือถ้าเกิด เป๊ปเนี่ยให้เขาลงเนี่ยนะผมคิดว่าใน week เนี้ยที่เล่นบ้านเจอกับลีดเนี่ยนะครับเขาก็น่าจะมีแต้มได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่เป็นรอง2คนนี้เลยก็คือเอสตูปินาวนะครับ2เกมล่าสุดนะครับมี1 assist กับ2 clean sheet นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้ดูไบรตันก็จะเห็นว่าเอสตูปินาวเนี่ยโอ้โหเกือบยิงประตูได้ <laughs> เกือบทุกนัดเลยนะเขาเติมได้ดีนะไม่ว่าจะเป็น นัดที่เจอแมนยูหรือนัดเจอวูฟเนี่ยนัดเจอวูฟเนี่ยจริงๆ1 assist ยังน้อยไปนะถ้าเคยได้ดูเหมือนเขาหลุดไปยิงลูกหนึ่งนะครับแล้วก็แมนยูเขาก็ได้ยิงลูกหนึ่งนะครับก็คือเป็นแบ็กซ้ายที่แบบเติมขึ้นไป ในเกมรุกได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ไบรตันเนี่ยนะครับ2เกมล่าสุดก็เก็บ clean sheet ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยมีลุ้นทั้ง clean sheet นะครับแล้วก็มีลุ้นทั้ง attacking return ด้วยนะครับ โอเคถัดมาในคือตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับก็คิงนะครับคิงซาร่านะครับ4นัดหลังสุดยิงไป3ประตูก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับอีกคนนึงซึ่ง4นัดหลังสุดเนี่ยทำแต้มได้ดีกว่าซาร่าก็คือซอนนะครับซอนเนี่ยนะครับถึงสเปอร์จะดูแบบฟอร์มโดยรวมของทีมไม่ดีนะแต่ว่าฟอร์มของซอนเนี่ยนะครับ4นัดหลังสุดเนี่ยดีมากเลยนะครับ4นัดหลังสุดซอนยิงไป3ประตูกับอีก1 assist นะครับเรียกว่าเฉลี่ยก็มีประมาณ1 return นะครับต่อ1เกมนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือมอร์แกนกิฟไวนะครับนักเตะกองกลางตัวรุกของ Nottingham Forest นะครับ3นัดหลังสุดยิงไป2ประตูกับอีก2 assist นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็นัดเนี้ย Forest นะครับ ต้อง เล่นได้เน้นๆเลยเพราะเล่นในบ้านนะครับแล้วก็เจอจากเซาท์แฮมป์ตันเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเกมสำคัญหนึ่งในเกมสำคัญที่สุดของ Forest ในฤดูกาลนี้นะครับเพราะต้องเน้นมากๆนะครับแล้วก็เจอทีมที่ไม่ได้ยากมากนะครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เป็นโอกาสที่กิฟไว้เนี่ยน่าจะทำแต้มได้พอสมควรนะครับ ส่วนตัวเลือกกองหน้าเนี่ยนะครับก็ ฮาแลนด์กับเคนเนี่ยจริงๆก็เรียกว่าจะละไว้ในฐานที่เข้าใจก็ได้นะเพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยนะครับ4นัดหลังสุดยิงไป5ลูกกับอีก2แอสซิสต์ก็ ถือว่าสุดยอดมากอยู่แล้วนะครับส่วนเคนเนี่ยนะครับก็เหมือนซอนแหละนะครับถึงทีมจะดูเงียบๆแต่สถิติของเขาเนี่ยดีมากเลยนะครับ3นัดหลังสุดยิงไป2ประตูกับอีก2แอสซิสต์นะครับอีกคนนึงก็คือ โอลีวัตกินนะถึงว่า3นัดหลังสุดเนี่ยเขาจะดูเงียบๆนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก่อนที่เจอนิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็ยิงไป2ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับถึงจะดูเงียบๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าด้วยการที่เขาได้เล่นเป็นตัวเป้านะครับแล้วก็ไปเยือนทีมที่ไม่แข็งอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสที่เขาจะกลับมายิงประตูได้อีกในนัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวเลือกกัปตันทีมนะครับก็ในเกมนี้ก็มี3คนก็น่าจะเป็น3คนที่น่าสนใจที่สุดที่ผมเคยบอกนะครับก็คือ ฮาแลนด์นะครับเปิดบ้านเล่นเจอลีดนะครับส่วนซาร่าเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนเปิดบ้าน ทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับคริสตัลพาเลซนะครับ3คนนี้ผมว่าน่าเลือกทุกคนเลยนะครับแต่ว่า ถ้าน่าเลือกสุดก็คงตอนนี้ก็คงเป็นฮาแลนด์นะครับแต่ว่าเดี๋ยว แต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยจะมีความเสี่ยงเรื่องของ rotation หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า แมนซิตี้เนี่ยนะครับ จะมีเกมกลางสัปดาห์กับเรอัลมาดริดนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นเขาต้องเน้นมากๆเลยในฤดูกาลนี้นะครับเพราะแมนซิตี้ก็ไม่รู้ว่าเป๊ปจะพักฮาแลนด์หรือเปล่านะก็จะมีความเสี่ยงเรื่อง game time นะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็คข่าวในช่วง ก่อนเตะกันอีกทีหนึ่งครับถ้าเกิด ผมมีข้อมูลอะไรอัปเดตผมก็จะพยายามไปแชร์ในกลุ่ม Fantasy Premier League by Twin Devil อีกทีหนึ่งนะครับช่วงก่อนเตะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาก่อนเตะก็ลองติดตามดูนะครับเผื่อว่าจะมีข่าว อะไรหลุดออกมานะครับ โอเคแต่ตอนนี้ก็ถามว่าน่าสนใจก็เป็นฮาแลนด์นะครับรองลงมาตอนนี้สำหรับผมก็คือซาร่านะครับ โอเคก็เดี๋ยวต้องรอดูข่าวอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีข่าวออกมาว่าฮาแลนด์ลงตัวจริงก็ใส่ที่ฮาแลนด์นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีข่าวหลุดว่าไม่ได้ลงตัวจริงก็จะผมก็คงเลือกไปที่ซาร่านะครับก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผลประกอบการในช่วง week 34นะครับที่ผ่านมานะครับทีมที่ผมแนะนำเนี่ยก็ได้ไป108 แต้มนะครับก็ถือว่าก็โอเคนะครับก็กัปตันฮาแลนด์ก็ได้จากฮาแลนด์ซาร่าแล้วก็บูโน่แล้วก็อาโนนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าทีมที่ recommend เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เบนบูนนะก็คือก็ลง11ตัวจริงนะครับส่วนทีมของผมเองนะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ใช้ wildcard ไปใน week ก่อนหน้าคือ week 33แล้วก็มาเบนบูนใน week 34ก็ทำแต้มไปทั้งหมด127แต้มนะครับก็ถือว่า ก็ใช้ได้นะครับถึงจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเสียดายอย่างเช่นเอเดอร์สันเนี่ยที่ได้ลงนัดเดียวนะครับหรือว่าไม่มีกองหลังอย่างไบรตันเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ไบรตันไม่ได้เก็บ clean sheet นะก็เลยไม่คิดว่าจะเก็บได้ทั้ง2นัดเลยก็พลาดไปนะครับแต่ว่าทีมอื่นอย่าง ลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยนะครับทั้ง3ทีมก็เก็บ clean sheet ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัว bench ของผมเนี่ยนะครับที่เลือกไว้เนี่ยก็สามารถทำแต้มได้ดีทีเดียวนะครับได้26แต้มนะครับคือผมเนี่ย อันนี้ต้องเรียนตามเพื่อนๆตามตรงผมไม่ค่อย เลือกตัว bench ไม่ค่อยเก่งนะเพราะคือตอนจริงๆตอนนี้ตอนที่เลือก bench เนี่ยผมก็ตั้งใจแล้วว่าถ้าสมมติว่าผมอ่ะเลือกทีมปกติเนี่ย11คนผมจะเลือกใครแล้วก็ถ้าเลือกสำรองจะเลือกใครลงเป็นสำรองก็ไปเลือกเนี่ยพวกนี้เป็นสำรองนะปรากฏว่าไอ้3คน 3-4 คนเนี่ยที่ผมเลือกเป็นสำรอง ก็ทำแต้มได้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับได้26แต้มก็ทำให้ ช่วยทำให้ทีมผมนะได้ทั้งหมด127แต้มถือว่าดีพอสมควรตอนนี้ก็อันดับขึ้นมาที่200 207,000นะครับก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวก็เดี๋ยวต้องลุ้นต่อไปว่า ในช่วง4เกมสุดท้ายเนี่ยจะขึ้นไปได้ เท่าไหร่นะครับก็หวังว่าน่าจะขึ้นได้ พอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนแผนที่จะจัดนะครับในช่วง game week ที่35นี้ผมคิดว่าผมอาจจะ roll ทีมนะครับก็คือเก็บ transfer ไว้นะครับเพื่อไปใช้ใน double game week ที่36กับ37เนี่ยคิดว่าน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็ week นี้ก็ถือว่าดูฟอร์มของนักเตะแต่ละคนไปนะครับแล้วก็เก็บ transfer ไปนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบคลิปนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมนิดนึงนะครับคือตอนนี้ในกลุ่มใน Facebook เนี่ยกลุ่ม Fantasy Premier League by Twin Devil ของผมเนี่ยนะครับ ก็มีตอนนี้มีสมาชิกครบ 2,000 คนแล้วนะครับก็ผมคิดว่าผมจะมีกิจกรรมนะครับก็คืออาจจะให้ทายนักเตะนะครับที่ได้แต้มมากที่สุดในวีค38นะครับแล้วก็อาจจะมี ของรางวัลให้นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะมาประชาสัมพันธ์อีกทีใน Facebook นะครับ Fantasy Premier League by Twin Devil เนี่ยนะครับในช่วง weekend นี้นะจะเป็นวันอาทิตย์เนี่ยครับก็จะมีแจ้งเรื่องของกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ถือว่าคืออันนี้ผม ตั้งใจเลยคือตั้งใจมาขอบคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะครับที่ตอนนี้ก็ได้มาถึง200แล้วเอ้ย2,000 คนแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับก็เลยอยากจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาตอบแทนเพื่อนๆก็เป็นกิจกรรมช่วงปลายฤดูกาลด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยแล้วกันนะครับได้เล่นกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับก็ขอให้ทุกคน ลูกศรเขียวกันทั่วหน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็สวัสดีครับ